สวัสดีครับ สวัสดี FC แท้ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม บรรยากาศนะครับเนาะอยู่ที่ จอมปลวกปู่เสครับ FC ครับผม พอที่ว่าจอมปลวกปู่เสนะครับ
ติดกันเป็นแถว
เพิ่นเห็นครับ
นำทาง
ผม
แม่นบ่พอ
ครับเพิ่นเห็นจอมปลวกคล้ายๆกับปูครับ FC ครับองค์ปูเพิ่นก็เลยตั้งฉายาว่าจอมปลวกปู่เสนะครับเด้อ FC ครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับตั้งช่องเป็นแนวทางทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะ เข้าไปใกล้บ่ได้ครับอยู่ที่ครับผมต้องเบิ่งไกลๆเอาเนาะ
ปิ้ว
ครับ ต้องเบิ่งข้างไกลเอาสักครับ FC ครับผม อันนั้นคือจอมปลวกปู่เสนะครับเด้อ FC ครับผม เห็นอยู่พุ่นเนาะครับเนาะ
รถตัน
ครับ คล้ายๆกับปูชัดเจนนะครับ FC ครับผม
ใส่จำ
เอารองเท้ามาใส่เร็วๆกลับบ้านเราเอารองเท้ามาใส่ เอามาจับมา
ชัดเจนครับ FC ครับ คล้ายๆกับปู
แม่โรย
จอมปลวกปู่เสครับ FC ครับผมเพิ่นทีมงานเพิ่นกำลังสัมภาษณ์อิหยังอยู่เฮาสิไป ถามนำเพิ่นนำครับเนาะว่าความคืบหน้าเป็นจังไดครับ FC ครับผมไป ย่างไปหาเพิ่นชมบรรยากาศก่อนครับ FC ครับผม อ้าวเพิ่นย้ายแล้วเลยข้างในแล้วครับบาดนี้ เพราะว่าคนมาหลายว่าซั่นว่า บ่มี เออ ไป เพิ่นเว้าอีหยังกันอยู่ทางฝุ่นครับ FC ครับผม หาไปชม ก่อนที่ไปครับ FC ครับผมนะครับเนาะ เพิ่นทยอยกันมาหลายเด้อครับ บ่ขาดสาย นะครับเนาะคนน่ะ โอ้
ตรงนั้น เปรี้ยวเปรี้ยว
มาจันทรังสีบอก เรื่องกุศลธรรม เป็นลูกหลวงปู่นะ หลวงปู่ตั้งชื่อให้มามากับป้าเต๋า ให้หลวงปู่มาให้โชคป้าเต๋าด้วย
จ๋า
เออ
คุณอย่าเหยียบนะ ไม่เอาคุณถอยคุณถอย
มันผ่านทาง ขวางทางเกิน
แห้งหลายกันไปเรื่อยครับ FC ครับแห้งช่วงบ่ายแห้งหลายไปเรื่อยนะครับเนาะ ตั้งเช้าก็ว่าหลายแล้วแห้งบ่ายแห้งมีคักครับ FC ครับผม หลายเข้ามาเยอะแหละครับ เพิ่นก็มาขอมากราบไหว้เนาะครับเนาะขอโชคขอลาภ ครับผม ไปไปไปจะไปไหนจะไปไหน
จริงๆทำไม่ได้ ไม่ได้นะ ไม่ใช่ของ
ได้แล้วตัวไหนแม่ ได้ตัวไหน
1566
566โอ้ อีเมียเราได้566ครับพี่ครับผม เพิ่นไปเห็นอยู่ไสล่ะเพิ่นคือ เห็นอันไหน
อันของผมนี่แหละครับผมจุด
นี่
นี่มันได้
โอ้
มันเป็นเลขกันคล้ายๆว่า
เลขทูบบ่
ครับว่า เขาก็เบิ่งกันเอา
กำลังใหม่บ่คือใหม่แล้ว
มันใหม่ไปแล้วครับแต่มันพลิกลงนะ
โอ้
ลองเบิ่ง
โอ้ครับผมเอาคนจุดไปหลายเนาะครับเนาะ FC ครับผมต่างคน ก็หาว่ามาขอโชค โอ้ยมีแห้งให้นั่งบัดนี้เอ้ยเบิ่ง ลุ้นเลขไปน้ำเพิ่นครับ FC ครับผม โอ้ทูบมันบ่มีเลขติ โอ้ทูบมีเลขบ่ โอ้อันนั้นมีเลข โอ้
918
อันนั้น918โอ้เอา อันใหม่ๆเท่าไรคือใหม่ซาทีละบัดนี้ ชมบรรยากาศทางปีถาครับพี่ซี่ครับผม กำลังมาหลาย โอ้ยพุ่นนะ
ว่ามึงดังก็กูหมดเลยเนี่ย
มาหลายครับพี่ซี่ครับผม เลี้ยงแถวกันเข้ามา พร้อมที่สิ
นี่จังไหน วันที่6บ่ ซื้อที่ไหนก็มีวันที่6เนาะ
อืม
เอา76
0 หรือ8
อะไรครับ เอาเศร้าไปเพื่อนพอดีท่อนให้ถือ
คือบริษัทเลย พูดว่ามันจัด06 706คน FC ครับผมกะ ชมบรรยากาศการมาขอโชคขอลาภครับ FC ครับผมอนุโมทนาสาธุเอาเด้อครับเด้อ FC ครับ บุญได้แก่คนทำ เอาไม่ยังนี่คือมาเฮียอยู่พี่
เอาไปไว้เลย เอาไปวางเลย เอาปีมเอาไปวาง เป็นคนเอาไปวาง
นะครับ FC ครับบรรยากาศพวงมาลัยเต็ม คนมา ลังมาเนาะครับเนาะ บ่เป็นหน่อยครับ FC ครับผม แต่ละมือละมือนี่ ลังมากันวืนวืนวืน แห่งว่าลอตเตอรี่เมืองหนองบัวนี่ก็มากองอยู่พี่เบิดเลย มากองอยู่นี่เบิดเลย ฮือห้าขนาดละครับ FC ครับผมเพราะว่าคนมากเบิดมือดิ ทยอยไปผู้กลับไปผู้มาใหม่ก็มีเรื่อยๆ นะครับเนาะ เบิ่งหนึ่งตะดอกไม้พวงมาลัยนะครับ FC ครับผม ไม้เต็มนะครับเนาะ ไม้เต็ม นะ แต่สิพา FC ไปสรุปตัวเลขเบิ่งเนาะครับเนาะว่าตัวเลข มือนี้นะครับเนาะของคุณแม่เจ้าของทีเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นให้ไว้คือตัวใดเบื้องต้นเนาะครับเนาะ FC ครับผม เพิ่นให้ไว้ เบื้องต้นนะครับเนาะ ตัวเลขเบื้องต้นที่ให้เอาไว้ ครับ ไปครับ FC ครับผม
บ้างหมดเลย
ก่อนที่จะไปนะครับเนาะ กับพา FC เบิง ปูครับ FC ครับผม แคปหน้าจอไปเด้อครับ FC ครับผม คือคุณแม่เพิ่นให้ไว้แล้วเนาะครับเนาะ สรุปเบื้องต้นคุณแม่ให้ไว้แล้วคือ8567ครับ FC ครับผม ทะเบียนรถของเพิ่นครับขั้นที่2มันออกขั้นแรกออกเต็มเต็ม3ตัวครับ ไป สรุปตัวเลขกันครับ FC ครับผม
โชคหาด้วยมื้อน่ะพ่อกันเด้อ
ฮะ
บ่พึ่งครับ
โอ้ที่ละว่าที่พ่อครับผม
พ่ออีก
พ่อคือเก่า
พ่อบ่
พ่ออีกคือเก่าแล้วเนาะ
พ่อคือเก่าโชคมาน้ำกันกับมาพ่อคือเก่านั่นล่ะ
วันที่14เนาะแม่ตาเศร้าเนาะ
ฮะ พวกกมานี่ล่ะ
มาฮอด โอ้มา
มาตะบ้านโคกสุวรรณคูหา
โอ้เนี่ยขี้อันนี้มาเนี่ย
จ้าใจเอาบ่
โอ้
มาอีกอยู่จ้า
จ้าคนเพิ่นให้จักก็เลยมาก่อน
3 โมงแลง โอ้บ่าย 3เออใครได้
บ่าย 3คือเที่ยง
ออกจากวัด
บ่าย 3
ประมาณนี้ละ
มาเที่ยงเนาะ
โอ้ขั้นบ่าย 3
เพิ่นมาเฮ็ดมือนั่นติ
ครับ FC ครับผมวันที่14เจอกันนะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมครับผม ครับ FC ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ของคุณแม่ เป็น เบื้องต้นก่อนเด้อครับเด้อ FC ครับผมเพราะว่าเลขทะเบียนรถที่ยังไม่ออกคือ85กับ67ครับ FC ครับผม ก็เลย เขียนไว้2ตัวครับที่จริงแล้ว4ตัว8567ได้ครับเด้อ FC ครับผม เบื้องต้นนะครับเนาะวันที่14เจอกันอีกครั้งครับ FC ครับผม เจอกันอีกครั้งนะครับเนาะแต่ผลละเวลาเก่าครับ FC ครับผมนะครับเนาะ แต่สิมาแต่เช้าอยู่ดอกแก๊สซีฮอดปีจากโมงครับ FC ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พอกันไม่ได้คลิปหน้าสวัสดีครับ